ว่าที่เจ้าสาวสปอยภาพพรีเวดดิ้งขึ้นเขาลุยเป่าถ่ายไกลถึงภูฏาน เดินหน้าเตรียมงานแต่งกันหัวหมุนเลยสำหรับว่าที่เจ้าสาวคนสวยเมพิชชนา หลังจากหวานใจธุรกิจหนุ่มบิ๊กอัครวัฒน์ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปหมาดหมาด ซึ่งฤกษ์มงคลจะจัดขึ้นในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้แล้ว ช่วงนี้ว่าที่บ่าวสาวเมบิ๊กขนทีมงานบินไปถ่ายพรีเวดดิ้งไกลถึงประเทศภูฏาน ล่าสุดสาวเม ได้แชร์ภาพสวยๆพร้อมบอกเล่าเรื่องราวผ่านไอจีว่า ว่าจะถึงไทเกอร์เนสไม่ใช่เรื่องง่ายต้องขี่ม้าขึ้นเขาหนึ่งชั่วโมงต่อด้วยเดินป่าอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งสิริรวมเดินอยู่ในป่าไปกลับหกชั่วโมงได้แต่เพื่ออารูปสวยๆ และครั้งหนึ่งในชีวิตก็ต้องไปค่ะรอดูรูปนะคะมาแน่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรีเวทเมบิ๊กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมก็ว่าจะไม่รักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมก็ว่าอย่าหาทำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทเกอร์เนสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมภูฏานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทัวริซึมภูฏาน เห็นความตั้งใจของว่าที่บ่าวสาวแล้วเชื่อว่าแต่ละภาพต้องออกมาดูดีสมกับความยากลำบากที่ฝ่าฟันไปแน่นอนค่ะ